สวัสดีค่ะ เพิ่นว่าอันนี้ ก่อนสิมาเว้าเพิ่นบอกว่าด่าได้ แต่ว่าอย่าด่าแรงว่าซั้น ด่าได้อย่าด่าแรงมันเป็นจั่งใดไปฟังกัน ตอนแรกอะน้องอะ ตอนสมัยเพิ่นเข้าวงการนี่เพิ่นก็คือคุยกับฝรั่งที่ว่าอายุเยอะ เยอะส่ำใดวะติ ตอนนั้นน่ะน้องน้องเพิ่งเรียนจบปริญญาน้องแล้วก็รับปริญญาใหม่ใหม่อายุยี่สิบสี่แล้วน้องก็เฮ็ดงานเฮ็ดงานบริษัทแล้วก็ไปฝึกงานแล้วซึ่งมันจะมีคนต่างชาติหลายบริษัทน่ะเพราะว่าน้องเรียนเรียนเรียนเอกอิงแหมก็มีชาวต่างชาติมากหน้าหลายตาเนาะเพิ่นก็เลยไปรู้จักกันกับคนเนี่ย เพิ่นเป็นคนออสเตรเลีย เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่นี่ แต่ว่าเขาเขาเขาคนนี้เขาก็จะไปไปมามาเดะระหว่างไทยออสเตรเลียจั่งซี้นะ ตอนนั้นฝรั่งเพิ่นอายุห้าสิบปีก็น้องก็แบบเห็นเขาแบบว่าด้วยหน้าที่การงานเขาดีเจ้าของก็ตีสนิทเขาล่ะเว้าง่ายง่ายเพราะว่าเห็นด้วยว่ารู้ว่าโปรไฟล์เขาโสด โสดนี่มารู้ตอนหลังดอก เอ้ยตอนแรกเออรู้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 ไว้ว่าเขาโสดแล้วมารู้ตอนหลังว่าเขาก็มีลูกสองคนกับเมียชาวฟิลิปปินส์แล้วเขาก็เลิกกัน แล้วทีนี้ลูกเขาก็ใหญ่แล้วนะเจ้าของก็ตอนตอนที่ว่าเดตกับเขาน่ะไปน่ะคือคือเขาก็ทุกอย่างเขาก็จ่ายให้หมดให้นั่นแล้วเขาก็ให้เงินใช้เจ้าของก็โอเค แต่ว่าบัดเนี้ยด้วยที่ความที่ว่าอยู่บริษัทน่ะ มันจะมีต่างชาติหลายแล้วก็ที่เป็นคนหนุ่มบางทีอะเออเราเห็นเราเห็นผู้เฒ่าว่าใจดี สายเปย์ให้เรานั่นนี่ มันก็ดีใจอยู่ มันก็ดีแต่ว่าบัดนี้ บางทีอะเห็นแบบฝรั่งหนุ่มเจ้าของก็ใจเอนเอียงจั่งซี้นะก็เลยแบบ ใจห้าสิบห้าสิบกักๆถามว่าคนนั้นเขามักเจ้าของบ่มักเดะเราจะที่ตัวเจ้าของก็คือฝรั่งคนนั้นเขาก็ดูดี ดูดีไม่ไม่อ้วน ไม่อ้วนแล้วก็ใจดีอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าบางทีอะไลฟ์สไตล์ผู้เฒ่าแล้วซึ่งบ่เฒ่าบ่ค่อยก็สะเทือน <laughs> ห้าสิบแล้วก็อ่าบางทีแบบว่าเราอยากไปเที่ยวที่แบบว่าที่ที่วัยรุ่นไปแล้วก็คือฝรั่งคนนี้เขาบ่มักแหมเขาจะถ้ามักเขาก็จะนักแบบว่าไปนั่งนั่งนั่งทานอาหารหรือว่าไปนั่งดื่มที่แบบว่าเป็นวิวเป็นหยังเขาจะบ่มักไปไปผับไปเธคซึ่งน้อง เขายังเป็นวัยเขาที่แบบว่า มันยังเป็นวัยรุ่นอยู่มันก็อยากไปจั่งซี้มันก็จะบ่มีโมเมนต์จั่งซี้แล้วก็เทียบกับที่ว่า ที่เป็นคนหนุ่มเขาก็จะมักไปจั่งซี้มากกว่า ซึ่งมันมีแต่ว่าไลฟ์สไตล์ตรงตรงนี้แล้วบ่ตรงกัน ตอนนั้นที่เขาเฮ็ดงานอยู่ไทยน่ะ ก็คบกันอยู่ประมาณสองปีเดะ เจ้าของก็แต่ว่าบ่ได้บ่ได้พักอยู่นำเขาดอก แต่ว่าก็คือมีอิหยังกัน แล้วเขาก็ให้เงินใช้ เขาก็ให้เดือนละสองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าจั่งซี้ ตอนนั้นเจ้าของก็ใช้เงินแบบว่าฟุ่มเฟือยบางทีเขาก็ซื้อแบรนด์เนมให้จั่งซี้นะ ไปมามาบัดนี้พอเขาไปอยู่เมืองนอก เขาก็กลับประเทศเขา แล้วเจ้าของก็คือตอนนั้นเขาก็ยังส่งเงินให้จุนเจืออยู่แต่ว่าเจ้าของอะ มันยังก็ไม่ได้อยากหยุดเพราะว่า ถ้าถามว่าน้องว่าถ้าเกิดฝรั่งคนนี้อายุส่ำกัน เออ มันยังจะโอเคเดะอันนี้น้องติดตรงอายุแล้วก็เขาก็บ่มักเที่ยว เจ้าของก็เลยแบบว่าด้วยความว่าเจ้าของพอเรียนจบแม่นบ่ตอนนั้นฝึกงานเรียนจบแล้วก็เฮ็ดงานจั่งซี้เจ้าของก็เจอคนต่างชาติหลาย เจ้าของก็เลยแบบว่าเซาคุยกับเขาก็บอกเขาแต่ว่าอ่าไลฟ์สไตล์ตรงนี้มันบ่ตรงกัน ทั้งๆที่ว่าฝรั่งคนนี้เป็นคนดีเดะเป็นคนดีตามใจบ่เคยฮ้ายบ่เคยผิดกันก็โอเคกับตกลงมา ต่อจากนั้นมาเจ้าของก็มามีแฟนเป็นฝรั่งหนุ่มซึ่งก็อยู่นำกันบัดนี้ฝรั่งคนนี้ย้ายมาอยู่นำกันเดะกับฝรั่งผู้ใหม่นี่ฝรั่งหนุ่มนี่เขาด้วยความที่ว่าเขาเฮ็ดงานอยู่อยู่อยู่บ้านอยู่คอนโดนะฝรั่งก็เป็นคนจ่ายหมดบัดนี้ เขาก็อยู่กับเจ้าของตลอดแล้วเขาก็เลยให้เจ้าของแบบว่าบ่ต้องทำงานก็ได้คือรายได้เขาหลายฉันจะเลี้ยงเธอเองเธอไม่ต้องมาทำงานเจ้าของก็อยู่ซื่อตอนแรกอะมันก็สนุกอยู่บ่ต้องเฮ็ดหยังอยากไปไสแต่ว่าเขาจะไปนำเดะด้วยความที่ว่าฝรั่งหนุ่มเขาก็หน้าตาดีหล่อเจ้าของก็เออมักไปนำกันตลอดบัดนี้พออยู่แม้แต่ว่าสิไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ต้องไปนำกันแต่ว่ากินอยู่กินหยังนี่เขาก็บ่ได้แพงเขาก็ตั้งแบบเงินเดือนที่ว่าที่ว่าน้องที่ว่าทำงานแล้วน้องได้สมมุติเพิ่นเว้าว่าสมมุติว่าสมมุติว่าเพิ่นได้สมมุติว่าได้หมื่นหนึ่งจั่งซี้ก็คือน้องบ่ต้องเสียหยังบ่ต้องออกไปเฮ็ดงานบ่ต้องหยังคือน้องรับเต็มทุกอย่างเขาจ่ายจั่งซี้นะอืมเจ้าของก็มีแต่นั่งนั่งนอนนอนมื้อหนึ่งยามมื้อแลงก็เจ้าของอยากออกไปออกกำลังกายกำลังกายก็ไปถ้าอยากไปไปเที่ยวไปไปแดนไปหยังเออฝรั่งก็โอเคก็ไปนำกันเพียงแต่ว่าข้อเสียมันก็คือตัวติดกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอืมสิบ่เห็นหน้ากันเฉพาะตอนนอนหลับตาอ่าหมู่เจ้าเข้าใจบ่บัดนี้อ้าวพอพออยู่จั่งซี้ก็เริ่มมาคิดถึงฝรั่งฝรั่งที่ว่าอายุหลายแล้วก็คอนโดเจ้าของมันจะเป็นมันก็จะมันก็จะมีสองห้องนอนอ่ายามเขาเฮ็ดงานเขาเลยอีกห้องนอนห้องหนึ่งอะเป็นห้องที่ว่าเฮ็ดนั่งเฮ็ดงานเขาก็จะมีห้องรับแขกรับหยังต่างหากอยู่บริเวณเจ้าของก็เลยแบบมีอิสระก็นอนเล่นโทรศัพท์ซึ่งเขาก็แต่ว่าเรื่องโทรศัพท์น่ะเขาบ่ได้เช็กไม่ได้เช็กไม่ได้ว่าจะคุยกับไผเป็นหยังเธอคือเล่นโทรศัพท์หมดมื้อเขาบ่ได้ว่า เจ้าของก็เลยแบบลองทักฝรั่งที่คนก่อนน่ะฝรั่งที่มีอายุน่ะไปฝรั่งสวทักไปก็ซึ่งตอนนั้นน่ะถ้าเทียบกับตอนนี้เขาน้องบอกว่าเขาจะอายุจะห้าสิบหกปีก็ลองเลยทักเบิ่งเอ้ยปรากฏว่าเขายังใช้อ่าเป็นเป็น WhatsApp ยังคือตัวเก่าอยู่แหมอืมเขายังใช้ตัวเก่าทุกอย่างเขายังอันเก่าเจ้าของก็แชตถามเขาถามกันว่าเออเป็นจั่งใดเธอเป็นจั่งใดเธอสบายดีบ่เธอมีแฟนไปเธอหยังซี้ปรากฏว่าฝรั่งคนนี้บอกว่าฉันยังบ่มีไผฉันแบบตั้งแต่แบบว่าฉันเลิกกับเธอมาแล้วฉันก็บ่ได้มาเมืองไทยอีกเดะเพราะว่าฉันบ่อยากมาฉันบ่อยากเห็นอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอนะเขาก็เลยถามคืนแหละว่าเธอมีแฟนแล้วไปจั่งใดบุไปบอกเขาว่าบ่มีว่าซั้นเออคือแบบตอแหลตอแหลไปน้องว่าก็บอกว่าประมาณว่าบ่ตั้งแต่ฉันเลิกกับเธอมาฉันก็บ่มีไผเพราะว่าฉันลองว่าแต่ว่าน้องก็ว่าฉันลองคบกับไผก็คือมันบ่ถูกใจฉันก็เลยบ่มีการสานต่อซึ่งตอนนี้ฉันก็โสดบัดนี้อิหยังรู้บ่ฝรั่งเลยบอกว่าอ่ะถ้าเธอโสดเดี๋ยวฉันจะอยากไปหาเธอเธอจะว่างช่วงใดอืมน้องก็เลยบอกว่าฉันบ่ได้อ่าน้องถ้าสิบอกว่าเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่าบ่ได้เดะน้องก็เลยบอกว่าเออก็ตั๋วเขาแหมว่าฉันน่ะเฮ็ดงานช่วงนี้ช่วงนี้แล้วบัดเนี้ยฉันสิว่างนั่นนี่คือทำท่าเว้าไปซื่อๆแหมปรากฏว่าฝรั่งเลยบอกว่าฝรั่งสิมาหาเจ้าของฝรั่งเลยว่าให้นัดกันฉันแบบเขาอยู่ออสเตรเลียเขาก็ว่ามันบ่ไกลเนาะฉันสิมาอยู่กับฉันสิพาเธอไปหั้นไปนี่เขาก็ plan เจ้าของตอนแรกอะมันก็คือว่าคิดคุยสนุกก็เว้าไปเดะว่าอยากไปหั้นไปนี่แบบมันก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งของน้องแหมว่าไปนั่นไปนี่ฝรั่งก็โอเคว่าเออเดี๋ยวฉันสิให้เธอ fix มื้อมาอีกทีถ้าไปนี่ฉันจะไปอยู่กับเธอเธอสิว่างได้จักมื้อน้องก็เลยน้องเลยว่าฉันจะว่างแค่สามมื้อเพราะว่างานฉันยากฝรั่งก็เลยโอเคว่าเออพอดีสามมื้อนั่นไปจอยกันปัญหาก็คือคือฝรั่งก็บอกให้น้องนัดมื้อมาเดะปัญหาก็คือว่าน้องอยากไปตั๋วตั๋วผู้บ่าวเจ้าของนี่ว่าคือสิหาทางไปแหมว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิออกไปพ้อผู้นี้ได้เพราะว่าน้องอะอยากไปคุยเบิ่งอีกเที่ยว่าฝรั่งคนเนี่ยบัดนี้คือน้องน้องว่ามันมันมีข้อเปรียบเทียบแล้วแหมว่าอยู่กับเขาแต่กี้เป็นจั่งใดแล้วอยู่กับคนนี้เป็นจั่งใดน้องว่าถ้าสรุปแล้วนี่ก็คืออยู่กับผู้เฒ่าอะฝรั่งสวน่ะดีกว่าเพราะว่าฝรั่งสวน้องมีอิสระน้องไปไสก็ได้มันบ่ได้ตัวติดกันตลอดแหมคือเขาให้อิสระน้องแล้วเขาก็ใจดีบ่เคยผิดกันกับคนเนี่ยโอเคเขาหนุ่มตรงสเปกแต่ว่ามันบ่ดีตรงที่ว่ามันโตติดกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไปไสแล้วก็ไปนำแล้วเขาขี้หึง มันดีอยู่อย่างเดียวแต่ว่าเขาบ่เช็กโทรศัพท์น้องอืมน้องอะสิไปไสแม้แต่น้องจะกลับบ้านต่างจังหวัดไปหาพ่อแม่ฝรั่งนี่ก็ต้องไปนำบ่ซั้นบ่ปล่อยน้องไป อืมข้อยเลยว่าเอ้าคันไปผู้เดียวกันบอกว่าฉันอยากไปหาครอบครัวเขาก็ว่าเขาก็บ่แหมเขาก็แบบว่าเขาต้องไปนำเพราะว่าตอนจะคบกันเขาก็บอกอยู่ว่าเขาอะเขาขี้หวงแฟนอืมเขาติดแฟนจั่งซี้นะเขาก็เลยไปไสเขาก็ต้องไปนำตลอดอืมแต่ว่านี่น้องว่าอีหลีเด้ยายสิด่าหนูก็ด่าแต่ว่าหนูอยากไปหนูอยากไปเบิ่งอีกเทื่อว่าถ้าหนูอยู่กับเขามันก็จะดีกว่านี้ถ้าเว้าเรื่องเงินนี่หนูก็ว่าเขาก็จ่ายได้ดีคือกันก็บ่มีปัญหานะอืมนั่นแหละหมู่เจ้าว่าจั่งใดหมู่เจ้าสิคิดช่วยน้องหรือสิด่าน้องเอาก็ว่ามาเพราะว่าข้อยบอกแล้วเดะว่าคือถ้าจั่งซั้นนี่ก็ต้องยอมรับว่าถูกด่าเดะอืมเอาหมู่เจ้ามาคิดเบิ่งเอ้อเดี๋ยวกับคนเนี่ยเขายังอยู่นำกันซื่อซื่อเดะเขาทันได้เขาทันได้จดทะเบียนทันได้อิหยังกันทั้งสิ้นทันได้หมั้นทันได้หยังทั้งสิ้นก็คือแบบว่าเป็นแฟนกันอยู่นำกันไปแหมเอานั่นล่ะจ้าเอาคอมเมนต์มาเด้อฝากช่องข้อยแหน่เด้อฝากกดซับกดกดไลก์กดแชร์ให้นะกับฝากอีกช่องข้อยคือเก่าแหละฉันหามาเล่า บายยายแอร์เอาจ้าขอบคุณค่ะ